สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะวันนี้เราเริ่มคลิปแรกข่าวแรกของวันที่ 23 ก่อนจิงตะเบลนิดหน่อยด้วยข่าวของ ไอชิดปากแปรนะคะ ข่าวดีที่เราทุกคนรอคอยมานานว่าไอชิดปากแปรน่าจะโดนแน่ๆค่ะเดี๋ยวไปฟังไอ้ขาหมูที่ชอบเสือกทุกเรื่องพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ปากแปรก็นะครับ ได้มีการคุยกับสายตรงหาท่านเรวัตแล้วครับ ท่านก็พูดดีนะครับ ปากแปรได้โทรสายตรงหาท่านเรวัตแล้วว่าอธิบายแล้วว่า ปากแปรไม่ได้พูดถึงท่านนะครับ แล้วคนตัดต่อเนี่ยนะครับ เป็นใครปากแปรก็ไม่รู้จัก นะครับ ท่านก็เลยบอกว่าให้ปากแปรเอาคลิปเต็มไปให้ร้อยเวรดู นะครับ ถึงคนที่ตัดต่อนะครับในกรณีที่ตัดต่อ ให้ปากแปรไปเอาคลิปเต็มมาให้ท่านร้อยเวรท่านดู ท่านเรวัตท่านก็พูดดีครับนะปากแปรได้สายตรงได้คุยกันแล้วนะครับนะปากแปรได้สายตรงคุยแล้วท่านก็พูดดีไม่ได้มีอะไรนะครับ ติดขัด นะครับ ก็อยากให้คนเข้าใจนะครับนะ ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ให้เอา คลิปเต็มๆเนี่ยมาให้ทางร้อยเวรดู แล้วก็อธิบายท่านฟังว่าผมไม่ได้ว่าท่านนะครับ แต่เขาเนี่ยเอาภาพท่านมาขึ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเจตนาเขาคืออะไร นะครับ แล้วก็มีการนัดกันนะที่ครับนะมีการนัดกันแล้วนะครับ ว่าเราจะไปหา ท่านนะครับ ได้มีการนัดท่านแล้วนะครับ ว่าจะไปหาเราที่ร้อยเวรก่อน นะครับแล้วก็จะไปหาท่านนะครับ นะเราก็ต้องมีการโต้แย้งนะครับ ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำนะครับ ก็อธิบายถึงเรื่องชิดปากแปรนะครับ ก็ชิดก็ไม่กังวลอะไรนะครับท่านที่ได้คุยกับท่านแล้วนะครับที่ ตอนนี้เราก็มาทานข้าวที่ครับ
ค่ะตั้งแต่เมื่อวานที่ฉันเห็นคลิปของไอ้ขาหมูหรือจะเป็นไลฟ์ของไอ้ขาหมูนี่แหละค่ะที่นั่งรถกลับมาแล้วก็ พูดทำนองนักเลงกับท่านเรวัตในทำนองว่าเราคนบ้านเดียวกันผมคนเมืองกาญจน์ผมอย่างนี้ผมนับถือท่านเสมอเราน่าจะคุยกันได้ค่ะ คือดิฉันจะบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าไอ้กระจอกไอ้โจรโกงแชร์ไอ้ทองปลอมอย่างไอ้ขาหมูเนี่ยพยายามจะใช้แบะท่านักเลงว่าเราเป็นนักเลงด้วยกันนะครับท่านอย่างงู้นงี้กับท่านเรวัตชิบหายค่ะไอ้ชิดถ้ามึงอยากรอดมีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนเท่านั้นแหละที่จะรอดได้แต่ถ้าใช้คนอย่างไอ้ขาหมูเป็นกระบอกเสียงกูว่ามึงตายเชื่อกูเพราะส่วนหนึ่งก็คือว่า วันนี้มีการมาอวดอ้างว่าท่านก็ไม่มีอะไรนะแต่ลองจับดีๆนะคะถ้าท่านไม่มีอะไรโทรไปกราบขอโทษท่านโทรไปบอกแล้วท่านยังบอกว่า ให้เป็นไปตามกฎหมายคือมึงเอาคลิปเต็มไปให้ดูเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ท่านฟังท่านก็เข้าใจเลยว่ามันต้องหมายถึงกูเพราะว่าอดีตตำรวจมีคำว่ารายการโหนกระแสนะคะอดีตตำรวจที่ไปออกรายการโหนกระแสก่อนหน้าที่ชิดจะเอามาด่านี้จะมีใครมีท่านแต้ม กับมีท่านเรวัต ก็จะมีอีกสองคนก็ไม่ใช่ตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการพูดถึงรายการโหนกระแสนะคะทีนี้ถ้าไอชิด ตอนที่พอรู้ว่ากูโดนแจ้งความแล้วแบบหางจุกตูดถ้าลบคลิปไปแล้วชิบหายเลยนะคะ ถ้าลบคลิปไปแล้วถ้าไม่ใช่แค่ซ่อนนะถ้าลบออกไปเลยเนี่ย ติดต่อมานะเดี๋ยวกูส่งให้ กูมีคลิปเต็มอยู่เพราะว่าถ้าเป็นไปตามคลิปที่ คลิปของลาเต้เนี่ยจะบอกว่าตัดต่อมันก็มีส่วนค่ะเพราะว่ามีการสลับช่วงการพูดมีช่วงการพูดถึงโหนกระแสก่อนว่าถ้าไอ้พวยจะไปโหนกระแสผมไม่ให้ไปหรอกก็คือนั่นคือรายการโหนกระแสเป็นปรปักษ์กับผมมีแต่พวกที่เป็นฝั่งตรงข้ามไปนั่งมันมีการพูดประมาณนี้มีครับว่ารายการโหนกระแสมาโยงให้คิดถึงทีนี้แต่ในคลิปของลาเต้เนี่ยในการใส่รูปไปหมายถึงอะไรรู้ไหมคะนั่นคือในช่องนั้นเขาเป็นบุคคลที่สามที่รู้ว่าคนที่ไอชิดด่าอดีตตำรวจโกงกินคอร์รัปชันพวกมึงก็อย่างงู้นอย่างนี้คนที่ไอชิดด่าในไลฟ์อันนั้นหมายถึงท่านเรวัตกับท่านแต้ม และหมายถึงรายการโหนกระแส นั่นคือบุคคลที่สามเขาฟังแล้วเขาเข้าใจดิฉันเองดิฉันฟังและดิฉันก็เข้าใจอย่างนั้นคลิปที่ดิฉันตัดออกมาจากต้นฉบับแล้วเอามาทำแต่ดิฉันไม่ได้ตัดต่อสลับไปสลับมานะคะแค่ตัดช่วงที่พร่ำไม่เกี่ยวอะไรตรงนี้ออกไปเอาแค่ตอนโหนกระแสกับในส่วนที่พูดถึงด่าอดีตตำรวจเนี่ยมาต่อกันเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้มีการสลับให้เข้าใจอะไรอย่างอื่นผิดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเอาคลิปเต็มถ้ามันยังมีคลิปเต็มแล้วเอาไปให้ตำรวจฟังตำรวจฟังแล้วถ้าตำรวจรู้ว่าใครไปออกรายการของมันย่อมเข้าใจเป็นบุคคลที่สามที่เข้าใจเหมือนกันว่ามันด่าท่านเรวัตดังนั้นแล้วจริงๆตัวไอชิดเองใจมึงเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าไอชิด ตอนนี้มึงด่าเขามึงอย่าบอกนะผมไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนนี้มึงหางจุกตูดก่อนจะพูดก่อนจะด่าเขามึงควรจะคิดสิตอนนี้ทำไมหน้าตัวผู้ขนาดนั้นล่ะ ลบคลิปทันทีพอรู้ว่าท่านเรวัตมีข่าวว่าท่านเรวัตไปแจ้งความมึงลบคลิปทำไมถ้ามึงบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้ด่าท่านเรวัตอย่าลบคลิปที่ชิด การลบคลิปปิดหนีนี่ก็คือ เหมือนกับไอ้พวยพ่องพวกมึงนั่นแหละ ทำแล้วไม่ยอมรับ มาขนาดนี้ศาลตัดสินแล้วยังไม่ยอมรับ ดังนั้นดิฉันบอกแล้วพวกคุณนะอย่ากลางให้มากนะ อย่ากลางให้มากนักนึกจะด่าใครกูไม่ได้เอ่ยชื่อกูไม่ได้เอ่ยชื่อ รู้กฎหมายไหมคะว่าเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อถ้ามีบุคคลที่สามรู้ว่าที่คุณด่าหมายถึงใครเขาสามารถไปเป็นพยานได้ลาเต้เป็นพยานด้วยการเอารูปท่านมาแล้วบอกให้เข้าใจว่าฉันเข้าใจว่าไอ้เสียงด่าที่พูดถึงอดีตนายตำรวจนั้นหมายถึงท่านเรวัตหมายถึงคนนั้นคนนี้แล้วในต้นคลิปมันก็มีพวกนี้ในคลิปต้นฉบับมีคำเหล่านี้จริงๆ ถ้าเอาคลิปต้นฉบับไปให้ตำรวจดูตำรวจจะตีความได้ว่า ช่องของลาเต้เป็นช่องบุคคลที่สามที่ฟังไอ้ชิดด่า โดยรวมแล้วเข้าใจว่าหมายถึงเรวัตหมายถึงท่านแต้มหมายถึงรายการโหนกระแสคนที่ไปออกรายการโหนกระแส เพราะฉะนั้นอย่ารีบพร่ำว่าเดี๋ยวจะไปพบท่านจะไปอะไรท่านฟังเสียงท่านให้ดีๆถ้าท่านให้อภัยโทรไปอธิบายโทรไปกราบแล้วถ้าท่านให้อภัยมันก็จะหยุดแค่นั้นแต่ถ้าท่านบอกว่า เอาคลิปเต็มไปให้ตำรวจดูนั่นก็คือท่านเรวัตต้องการให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย และถ้าตำรวจได้ยินคลิปเต็มแล้วก็มาฟังคลิป ของ ลาเต้ที่ท่านเรวัตส่งเข้าไปตำรวจจะรู้ว่ามันไม่ได้เป็นการตัดต่อแบบ เอาคำของคนอื่น คือชิดพูดอย่างนั้นจริงๆแหละเพียงแต่มีการสลับตำแหน่งเท่านั้นเอง แต่คำพูดทุกคำพูดในแชท คลิปของที่ท่านเรวัตส่งเข้าไปให้ ตำรวจดูน่ะเป็นคำพูดจากปากไอชิดทั้งนั้นค่ะไม่มีคำพูดคนอื่นเอามาดัดแปลงไม่ใช่ค่ะ จะเป็นคำพูดจากปากไอชิดเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะสังวรเอาไว้หน่อยแต่ละคนไอ้ที่ปากดีทั้งหลายเนี่ยสังวรเอาไว้หน่อยสื่อจ้องคลิปพวกคุณทุกคลิปใครด่าใครอะไรออกมาใครทำคลิปอะไรออกมามีคนพร้อมจะส่งให้สื่อดู แล้วก็เอาไปจี้ว่านี่ขนาดเป็นแค่ลูกน้องไอ้ฆาตกรมันยังอหังกากันขนาดนี้แล้วตัวฆาตกรมันจะลั้นลาขนาดไหนโดนไป20 ปีพวกมันยังไม่สลดกันเลย ยังออกมาด่าตำรวจยังออกมาด่าสื่อยังออกมาด่าอัยการยังออกมามองว่ากระบวนการพิจารณาทางศาลกระบวนการยุติธรรมนั้นจับแพะ ถ้ายังไม่หยุดผลเสียผลร้าย จะเกิดกับไอ้พวย ฟังนางนงกับไอ้นบพูดบ้าง จะไปอ้างว่าทำไมชิดถึงพูดอย่างนี้ชิดพูดเพราะว่าลุงถูกคนพวกนี้ด่า ยิ่งพูดยิ่งชัดเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกัน ถ้าพวกคุณมองว่าคนพวกนี้ด่าลุงคุณคุณต้องไปใช้สิทธิทางกฎหมายค่ะ ไม่ใช่เอามาด่าตอบจะมาอ้างว่าอ๋อผมด่าท่านเรวัตเพราะท่านเรวัตด่าพ่องพวยของผมก่อน ไม่ได้ค่ะไม่ได้ คุณผิดกับท่านเรวัตคุณก็ต้องชดใช้กับท่านเรวัตยิ่งไปอ้างแบบนั้นยิ่งไปอธิบายกับตำรวจว่าทำไมถึงด่ายิ่งชิบหายใหญ่ เพราะฉะนั้น ฟังดิฉัน ไปอธิบาย เอาคลิปเต็มไปแต่ถ้าคลิปเต็มคุณลบทิ้งไปแล้วซวยค่ะบอกเลยซวยหมา ยกเว้นว่าจะมากราบขอโทษกูแล้วกูดูดไว้แล้วกูยกให้ได้เอาไปสู้เอาไปแก้ตัวได้แต่บอกเลยว่าแก้ตัวไม่รอดหรอกค่ะเพราะมีการกล่าวอ้างถึงรายการโหนกระแสก่อนหน้านั้นตำรวจก็ทำคดีนี้ เขาฉลาดอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะเขารู้ว่าท่านเรวัตเป็นใครจะมาทำช่วยๆไม่ได้ฟังปุ๊บก็จะรู้ว่าไอ้ชิดด่าอดีตนายตำรวจที่ไปออกรายการโหนกระแสอดีตนายตำรวจที่ไปออกรายการโหนกระแสคือใครล่ะ มันย้อนดูได้ว่าคือใคร และมีบุคคลที่สามอย่างช่องของลาเต้รู้ว่าไอ้ชิดด่าใคร เท่านี้เข้าองค์ประกอบทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลค่ะ ดังนั้นขาหมูถ้าเธอยังพยายามกลางว่าอุ๊ยคุยกับท่านเรวัตแล้วคนเมืองกาญด้วยกันยังออกพยายามกลางอย่างนี้นะคะ ไอ้พวยชิบหายไอ้ชิดชิบหายค่ะ รับประกันได้เลยไอ้ชิด บอกไอ้ขาหมูหุบปากอย่าทำมาหาแดกกับคอนเทนต์นี้ให้มากนัก ไอ้ขาหมูมันไม่สนใจหรอกว่ามึงจะคุกมึงจะโดนอะไรมึงจะโดนอะไรมันสนใจแต่ว่ามันทำคอนเทนต์ได้ไหม แล้วก็ทำคอนเทนต์อวดกร่างนักเลง เราคนบ้านเดียวกันท่านเรวัตไม่ใช่เพื่อนเล่น เพราะฉะนั้น อยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะชิด ทีหลังคิดดีๆก่อนที่จะออกปากด่าอะไรใคร อ้อเดี๋ยวดิฉันเอาภาพบางภาพให้ดูด้วย นี่ค่ะไอ้ขาหมูออกมาปลอบว่าอุ้ยชิดยังสบายชิดชิวชิวชิดไม่มีอะไรหรอกชิวมากเลยเนาะพอรู้ข่าวปุ๊บรีบลบคลิปปั๊บนี่โคตรชิวเลยและที่สำคัญอย่าไปฟังไอ้ช่องฝั่งตรงกันข้ามมันถล่มใส่มัน ปัญหามันอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะท่านเรวัตท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านลั่นปากไว้แล้วถ้าท่านไม่ทำตามที่ท่านลั่นท่านจะเสียชื่อ และโดยเฉพาะตอนนี้มันไม่ได้อยู่แค่เฉพาะในคลิปของช่องท่านนะคะข่าวเอาไปออกกันแล้ว ข่าวหลักเอาไปออกกันหมดแล้วไม่ใช่เฉพาะฝั่งเราที่เอามาพูดกันข่าวหลักเอาไปออกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันจะออกไปทุกข่าวว่าท่านเรวัตเล่นงาน ชิดปากแปรโดยเฉพาะไอ้ชิดปากแปรมีตำแหน่งอะไรคะมือขวาค่ะมีตำแหน่งผัวน้อยอีเถิกค่ะ ดังนั้นมันจะไปกันใหญ่เรื่องในนาของพวกคุณมันจะถูกตีถูกแคะขึ้นมาเดี๋ยวจะต้องมีคนถามว่าใครคือชิดปากแปรชิดปากแปรเป็นใครอะไรยังไงทำไมถึงกล้าขนาดนี้เดี๋ยวถ้าออกมาว่าอ๋อคนนี้เขาลือกันว่าเป็นผัวน้อยของอีเถิกชิบหายนะคะดังนั้นเนี่ย ดิฉันบอกเลยว่าพวกคุณเบาได้ก็เบาตอนนี้คุณไม่เห็นหรือว่า ข่าวเขาทำข่าวกับอะไร กับสิ่งที่พวกคุณพูดในคลิปสิ่งที่พวกคุณกลางในคลิปในไลฟ์ทั้งหลายเขา ให้นักข่าวไปเจาะเอาตามนั้น เอาออกมาพฤติกรรมของคุณการพูดจาของพวกคุณทั้งหมดที่เขายังอยู่ในนาเพราะเขาไปเจาะไอ้ตรงนี้เขาต้องการดูว่าพวกคุณเนี่ย ใช้ชีวิตกันอย่างไรทำไมถึงกลางกันได้ขนาดนี้